เดี๋ยวจะ ใส่ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะวันนี้สิพามาเบิ่งแคนตัสแคนตัสหรือว่าอัน แคคตัสหรือว่าอันกระบองเพชรเฮานี่ล่ะ นี่กำลังหดอยู่ บรรยากาศรอบๆคอนโดเฮานะพี่น้องอุ้ยหลายๆครับพี่น้องผู้ใดสนใจก็สั่งจองได้เด้อนี่ กำลังงามเลยเนาะ มาดมางวดตอนนั้นมันหนาวร้อนตอนนี้มัน สุดยอดเลย นี่ต้นใหญ่ๆนี่พี่น้องเอ้ยงามคักเลย จากเฮ็ดน้อยๆก็กลายเป็นใหญ่ๆได้เป็นอาชีพเสริมได้พี่น้องเอ้ยเนี่ย สุริยันเพิ่นเฮ็ดโอ้คืองามสุริยัน อ่าสวนอยู่ข้างๆคอนโดเฮานี่ล่ะพี่น้องเบิ่งติเหล่างามบ่ล่ะ มางวดนี่งามแฮงว่ะเนาะ
มื้อวานมันออกดอกเจ้าบ่มาถ่าย
อันนี้สมราคาเลยเนาะ
มื้อวานนี้ดอกมันออก
อันนี้ขายได้เลยเด้พี่น้อง งามคักเลยอันนี้ยายแกนการันตีเลยว่างามงามอีหลี
วานนี้ดอกมันบาน